Stop hitting me if you want me to do this.
Oh, you put the worm, throw the worm.
There ain't no worm.
It is. What is it then?
I don't know. Hold that.
For what?
Hold that. No, yeah.
สวัสดีค่ะ เจอแล้วค่ะสาวอุดรคนไกลบ้านค่ะ อุ๊ย ใครน่ะ นั่งโป๊จังเลย สุกี้ค่ะ สุกี้อ่าเขาเหี่ยวค่ะ นั่นก็ไอชบูค่ะ ชบูยังไม่ถึงปีนะคะ แต่ว่าไงไงเร็วแห้ง ไอตือเพิ่งตัดหญ้าแล้วค่ะ เสร็จแล้วอ่าที่นี่สาวอุดรก็เลยอืมไปซื้อดอกไม้มาอยู่ข้างในค่ะ อันนี้จะเป็นหลังบ้านค่ะ อันนี้เป็นสนามหลังบ้านค่ะ นี่ตัดหญ้าเพิ่งแล้วบรรยากาศดีเลิศประเสริฐศรีนี่ค่ะแทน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 ว้ายแล่นหน้าแล่นหลังอยู่ลูกหนูก็ได้บัดนี้อ่าซื้อกุหลาบมา เดี๋ยวสิปลูกกุหลาบค่ะ ตอนนี้กำลังขุดหลุมค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปชมผักเนาะ ไปชมผัก เพราะว่าบางคนบอกว่าแบบ เฮ้ย สาวอุดรมันยังคือบออ่าโชว์สวนผักแน่ที่ปลูกไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปโชว์ไปชมสวนผักนำกันค่ะ อันนี้สวนผักนี่ปลูกไว้ประมาณอาจจะประมาณเดือนที่แล้วมั้งเดือนเดือนกว่าแล้วมั้งค่ะ นี่เอ่อก็จะมีต้นต้นไม้ Do not do no
Hey, honey, come on, just give him a kiss.
no <laughs>
Give him a kiss. Come on, baby.
No baby no you're stupid
They're sweet. They like you.
No don't give it to me อุ้ยอุ้ย
You wanna eat them?
Stop ค่ะอืมนี่มีต้นมะเขือสุกี้ say hi สุกี้ say hi สุกี้ mm, you stink you so stink mm, what you doing say hi say hi hello อือนี่ค่ะ นี่เขาจะเป็นต้นมะเขือเทศที่หนูปลูกไว้ค่ะ นี่ แต่ว่าผ่านลมผ่านหนาวมาเฮ้ย สงสัยคือสิไม่เพียวะ ว่าตายแล้วมื่อนี้เพิ่งไปซื้ออ่ำผงขาเพียมาขาอันแมลงมาขาแมงบ่รู้มันสิอยู่บ่ค่ะ แล้วกะเขาจะเบิ่งสวนผักกันเลยเนาะ แต่ว่ามันเกิดบ่หลายไหมคะทุกคนค่ะ เพราะว่าอ่าดินบ้านสาวอุดรบ่ค่อยดีปานใดค่ะ อันนี้เขาสิเป็นเอ่อ <laughs> อันนี้เขาสิเป็นผักชีลาวเด้อ มีอยู่กับยำกับยำคือผมหนูนี่แหละ เยอะอี อันนี้ก็คือกันค่ะ อันนี้คือผมไอเจมมากกว่า กันยำกันยำคือผมไอเจมค่ะ อันที่ได้เกิดคือสิได้กินคือสิแม่นอันนี้ต้นอ่าอันเนี้ยอันนี้เป็นต้นอัน บักแตง แต่ว่ามันคือสิบ่เกิดอะคือเบิ่งทรง แล้วก็อันนี้จะเป็นต้นถั่วค่ะ เกิดใหญ่ซ้ำนี่ล่ะ จักหน่อยจะเอาค้างมาปักให้เขาอยู่ค่ะ อันคือสิได้กินก็คือสิแม่นผักสลัดนี่เด้อนี่ค่ะ งาม นี่ออร์แกนิกนี่บ่ได้ใส่หยังเลยบ่ได้ใส่ปุ๋ยค่ะ นี่เดี๋ยวเอาชุดนี้ออกเมิดแล้วสิเก็บไปให้ไอ้ตือกินกับเอ่อสเต็กค่ะ แล้วก็เอ่อมีต้นหยังอีกแน่อันนี้เอามาปลูกที่หลังต้นสะระแหน่ค่ะ แล้วก็ต้นหอมเปรย์ตรงนู้น อันนั้นน่ะบ่แม่นอีหยังเด้อเป็นต้นไม้เป็นดอกไม้ค่ะ แล้วก็จะมีหอมสองต้นนี่ค่ะ เสร็จแล้วก็จะมีอันนี้หอมป่าค่ะ เนี่ยหอมป่าหอมป่านี่กินได้เด้อหนูเป็นคนเอามาปลูกเองค่ะ อันนี้เป็นกุหลาบหนูปลูกไว้ประมาณสองปีที่แล้วค่ะนี่ดอกกุหลาบนี่หอมมากเลยขอ present นะคะ อันนี้หอมมาก นี่เลยหอมมากค่ะ นี่นะคะมึงสุกี้หลังบ้านหนูก็จะอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ นี่เพราะเพราะได้ให้ลูกได้แลนซึ่งมือก่อนอ่ะขออนุญาตมานั่งตรงนี้อุ้ยเห็นข้างล่างก็เมื่อกี้เห็นตูดขาไอ้เจมมาแล้วชบู come here baby come here come sit come sit with mommy come on ชบูนี่ยังไม่ถึงปีนะคะยืนยืนบังกล้องหมามีแม่ล่ะอ่าอุ้ย I think I gonna get plants. I don't know what I gonna put in.
You?
You?
No, you. I'm done.
มันไปแล้วอยากจะจอย <laughs> อยากจะจอยค่ะ เออมีหลายคนค่ะ อ่ะเมื่อนี้มีโอกาสได้มานั่งก็คือแบบเออเดี๋ยวเขาสินั่งเว้ากันแป๊บนึงเนาะให้มันฮอดสิบนาทีค่ะเพราะสิได้เฮ็ดวิดีโอสิบนาทีอ่าสุกี้ก็นั่งอยู่เพิ่นละเพิ่นนั่งพักเซาเมื่อยค่ะ แล้วก็อ่าจะอ่าแล้วตัดหญ้าหน้าบ้านเรียบร้อยค่ะ บ้านหลังบ้านหนูค่ะ อันนี้คือบ้านที่เราซื้อเองเลยนะคะ ที่ข้างล่างอ่ะจะเป็นห้อง basement ก็คือห้องใต้ดินค่ะอ่านั่นนี่บ้านหนูอ่ะมีสามชั้นค่ะ เนี่ยนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลัง อันนี้เป็น deck ค่ะ deck เก่าๆว่าเด็กเขามาเฮ็ดให้ใหม่อยู่กะ ประมาณเท่าใดล่ะ น่าจะประมาณแบบเป็นแสนขึ้นนะแบบค่าเฮ็ด deck นะ แบบตอนเนี้ยทำใจบ่ทันได้ได้ <laughs> ทำใจบ่ทันได้ได้เพราะว่ามันแพงค่ะ แบบ so expensive มากเลยนะคะ แบบถ้าจะหาช่างที่แบบอ่าถูกๆแน่ก็คือแบบบ่ต้องจ้าง company ก็คือต้องหาหมู่หรือว่าแบบหาคนที่แบบรู้จักมาเฮ็ดให้ค่ะ ราคาอาจจะเบาลงมาแหน่จักหน่อยค่ะอ่า คือบางคนบ่รู้ว่าแบบอ่า Sao Udon อยู่รัฐแมริแลนด์ค่ะแล้วก็ อยู่รัฐแมริแลนด์ เอ่อ น่าจะประมาณ สี่สิบ นาทีห่างจากวอชิงตันดีซีนะคะ ซึ่งอ้ายเจมส์เฮ็ดงานอยู่เอ่อวอชิงตันดีซีค่ะเฮ็ดงานอยู่สมิธโซเนียนค่ะสมิธโซเนียน อืม เป็นช่างซ่อมค่ะ ประมาณนี้ เป็นพวกดูแลบำรุงรักษาประมาณนี้ค่ะ ถ้าแบบมีประมาณไฟไฟฟ้าบกพร่องหรือว่าอิหยังหลุดเนี่ยนางก็จะมีหน้าที่ซ่อมค่ะ แต่ว่ามันควบมันควบคุมหลายอย่างอิหยังประมาณนี้เนาะ แล้วก็ อ่าหน้าที่นางมันคุมหลายอย่างค่ะบ่แบบมีหน้าที่เดียวมีหลายอย่างรวมกันค่ะ แล้วบ้านหนูเนี่ยมีมีสาม มีสามหนึ่งสองสามมีสามห้องนอนใหญ่นะคะ เฮ้ย มีสองห้องนอนใหญ่ เฮ้ย มีสามห้องนอนใหญ่นะคะ มีห้องนอนอยู่ฝั่งทางนี้นะคะ อ่ะ เบิ่งค่ะ อ่า ถ้าเห็นหน้าต่างตรงหัวมุมค่ะ จะเป็นห้องนอนใหญ่ เห็นหน้าต่างตรงกลางๆอ่ะ จะเป็นหัวอ่าห้องนอนเล็กค่ะสำหรับคนที่มีลูกน้อยนะคะ แล้วก็ห้องที่มันมีอันตุปุออกมาน่ะก็คือห้องนอนใหญ่ค่ะ ก็คือห้องหนูเองค่ะ อันนั้นจะเป็นแอร์ อันนั้นจะเป็นแอร์ เวลาแบบว่าแบบพอบ้านถ้ามีมันมีหลายชั้นแม่นบ่เวลาเราแบบเอ่อแอร์นะคะ คือ มันจะขึ้นบ่ถึง พอขึ้นบ่ถึงแล้วมันมีหลายห้อง ก็คือสามห้องนอนใหญ่หนึ่งห้องนอนน้อย แล้วก็มีห้องใต้ดินค่ะ แล้วก็จะมีแบบ ตรงชั้นกลางเป็นบ้านสามชั้นเนาะ แล้วก็บ้านหลังนี้หนูซื้อบ่แพง บ้านหลังนี้หนูซื้อบ่แพง ตอนซื้อน่ะหมู่เอ่อที่จริงอะซื้อบ่ได้เดะ เพราะว่าถังน้ำ ที่จริงมันเป็นกฎของเขาค่ะ กฎหมายของเขาว่าถ้ามีอิหยังชำรุด ถ้าบ่มีตู้เย็นบ่มีเอ่อบ่มีเตาแก๊สบ่มีครัวอิหยังจั่งซี้ เขาสิบ่ขายให้แม่นบ่มันเป็นมันเป็นกฎหมายของเขาค่ะ เขาจะบ่ขาย แล้วซึ่งตอนหนูมาซื้อบ้านหลังเนี่ยค่ะ ที่จริงบ้านหลังนี้สามสิบปีแล้วสามสิบสามสิบกว่าปีแล้วเดะ ประมาณเกิดประมาณแบบสองปีก่อนหนูเกิดค่ะ เพราะปีนี้ Sao Udon สามสิบสี่เห็นบ่เสร็จแล้วบ้านหลังนี้จะก่อนหนูเกิดประมาณสองปีค่ะ คือบ้านหลังนี้สามสิบกว่าปีแล้วเนาะ เอ่อก็สิเป็นสามสิบหกสามสิบเจ็ดปีแล้วประมาณนี้ค่ะ เอ่อเสร็จแล้วแบบเราก็มาซื้อพอเรามาซื้อเสร็จแล้วแบบ เขาอะมีมาแท็งมันจะเป็นหม้องแท็งน้ำอะค่ะ มันจะเป็นแบบพวกอันเพชรน้ำร้อนนั่นแหม เสร็จแล้วมันมันรั่ว แต่มันก็บ่แพงดอกแค่ประมาณแบบหมื่นกว่าบาทจั่งซี้เราก็มาเปลี่ยนได้แล้ว Hey, stop! Y'all stop! Come here, come here, Suki. Come on, Shabu. Come here. No, you're not getting there. Suki, you not listen to mommy. Come here. Suki, where's my stick at? โอ๊ย เบิ่งหมาหลังบ้านค่ะ เอ้ยหมาข้างบ้าน หมาบ้านข้างๆเรื่องเรื่องเทื่อก็เรียกเขาไปใน นานพักหนูเด้ พอเสร็จแล้วแม่นบ่พอละนางอ้วนมาล่ะ Suki, you get in, go get daddy, go get daddy ชาบู พอเสร็จแล้วเอ่อก็หาบ้านประมาณสองปีค่ะตั้งแต่หนูสาวอุดรมาพากันหาบ้านประมาณสองปีอยู่กับพ่อกับแม่เจมก่อนมาทีแรกหาซื้อบ้านยังบ่ทันได้นะบัดทีนี้เอ่อเพราะว่าบ้านน่ะเวลาแบบมัน short sale แม่นบ่คนก็สิแบบเอ่อซื้อเร็วแรงแล้วเอาเงินแบบ ตอนนั้นเราก็ยังบ่ได้มีเงินจั่งซี้นะเราก็หาเงินกันยากอยู่ ตอนนั้นหนูก็ยังบ่ได้แบบผัวเพิ่งมาจั่งซี้นะเจมส์เลาก็บ่ได้เฮ็ดงานดีนะ เงินเดือนก็น้อยน้อยแม่นบ่ล่ะ พอเสร็จแล้วก็เลยมา เอ่อ ก็เลยบ้านหลังเนี้ยเขาบ่ขาย real estate เขาบ่ขาย เอ่อ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาขายบ่ได้เพราะว่ามันมีสิ่งชำรุดก็คืออ่าถังน้ำแท็งก์น้ำมันมันรั่ว มันต้องเปลี่ยนใหม่แค่นั้นเองเขาบ่ขายให้ เสร็จแล้วอะเจมอะมีหมู่มีหมู่เป็นคนให้ loan เป็นคนเฮ็ดงานที่แบบว่าแบบเป็น real estate อีกคนหนึ่งซึ่งนางใช้อีกคนหนึ่ง คนนั้นเป็นผู้หญิง อันนั้นเป็นแค่แบบเป็นแค่ลูกค้ากับแบบ เป็นนายหน้าอิหยังประมาณจั่งซี้นะคะเป็นเขาก็เลยบ่ขายให้บัดนี้ อีกหมู่คนหนึ่งเจมเลยไปใช้หมู่คนนั้นก็เป็น real estate คือกัน แล้วก็เป็นหมู่กัน เสร็จแล้วก็เขาไปสนิทกับคนที่ปล่อย loan ก็คือปล่อยกู้แม่นบ่เขาก็เลยบอกว่าอ๋อแล้วมันก็สิมีโปรโปรแกรมก็คือ first buy อ่าก็คือแบบว่าเราซื้อบ้านหลังแรกเขาก็จะมีแบบมีส่วนลดให้ประมาณหมื่นห้าเหรียญค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้พวกหนูซื้อก็ประมาณแบบมันแค่ เอ้ยแสนแปดแสนแปดแสนแปดแล้วแสนแปดห้าแล้วก็คือแสนแปดห้าแล้วแบบซื้อแบบเป็นโปรแกรมบ้านหลังแรกเหลือเหลืออันสุดท้ายพอดีค่ะเหลือโปรสุดท้ายพอดีเหลือเหลือคนสุดท้ายพอดีมันสิหมดโปรแกรม เขาก็เลยให้เจม เพราะว่าเห็นเห็นหาบ้านมาโดนเขาก็เลยแบบ เออเอาให้เจมไปซะ ก็เลยได้บ้านหลังนี้มา ที่แรกซื้อบ่ได้บัดนี้เขาก็เลยบอกว่าบ่เป็นหยังเขาก็แค่เอาไปเปลี่ยนแล้วก็ให้เขาเจ้ามา pass inspection ก็คือเขาสิมีคนมาตรวจคล้ายๆว่าเขาจะมีคนมาตรวจความเรียบร้อยว่าแบบเฮ้ยบ้านหลังนี้อิหยังแบบ มีชำรุดบ่นู่นนี่นั่นที่จะบ่ผ่าน inspection บ่จั่งซี้บัดนี้เราก็แค่เอามาเปลี่ยน เอามาเปลี่ยนก่อนเขาสิมาตรวจ แล้วก็ก็เลยผ่านผ่านแล้วก็เลยซื้อได้ค่ะ ก็เลยได้ซื้อที่ถูกก็เลยลดได้มาอีกหมื่นห้าหมื่นห้านี่คูณไปสามสิบสองแต่ว่าโปรแกรมเขาต้องให้เอ่อเราต้องอยู่ครบห้าปีเราต้องอยู่ครบห้าปี เสร็จแล้วเราค่อยสิสามารถขายบ้านหลังนี้ได้ ซึ่งตอนเนี้ยหนูเขาอยู่อยู่บ้านหลังเนี้ยน่าจะประมาณปีที่หกนะคะปีที่หกก็คือ มันเพิ่งมีจดหมายมาหว่างประมาณสามสี่เดือนที่แล้วว่าแบบคุณอยู่บ้านหลังนี้ครบตามโปรแกรมได้เลยบัดนี้ก็ที่จริงถ้าอยู่บ่ครบอะก็สามารถขายได้อยู่ แต่ว่าเงินหมื่นห้าก็ต้องคืนตอนเราขายบ้านก็ต้องคืนให้อ่าให้ loan เขาไปให้โปรแกรมเขาไปค่ะ แต่ว่าเราอยู่ครบห้าปีแล้วเราก็เอาเงินนั่นคือเป็นกำไรของเราค่ะเราขายบ้านเท่าใดแต่ว่าบ้านหลังเนี้ยตอนเนี้ยอ่า the value เขาก็คือแบบว่าแบบมูลค่าอ่าที่เขาเฉลี่ย ตอนเนี้ยก็คืออ่าน่าจะประมาณสามแสนนะคะ ตอนพวกหนูซื้อมาแสนแปดแสนแปดห้าแล้วก็ได้ส่วนลดอีกหมื่นห้านะคะ ถ้าเกิดเอาไปขายเนี่ย ค่าขายได้ตามที่ว่าอยู่เขาตั้งไว้เนี่ย เราก็สิได้แบบได้หลายอยู่ค่ะ กะก็คือบ้านเนี่ยเป็นบ้านบ้านซื้อค่ะเอ่อบ่แม่นบ้านเช่าซื้อเอง ซื้อกับเจมส์นำกัน แล้วก็เอ่อเนี่ยเอ่อค่าเช่าก็เดือนละพันกว่าเหรียญหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเหรียญนะคะ ก็คูณเข้าไปสามสิบสองประมาณนี้ค่ะ แล้วก็นั่นแหละบ่แม่นบ้านเช่าค่ะบ้านซื้ออ่าก็อยู่ต้องแบบสามสิบปีแหละค่อยจะจ่ายหมด แต่ว่าเราก็บ่ plan บ่ plan ที่จะอยู่ครบสามสิบปีหรอก แต่เราก็ขาย ก็ตอนนี้ก็อยากไปอยู่ต่างรัฐต่างอื่น อยากไปอยู่ที่มันเป็นคล้ายๆที่แบบว่าแบบ อากาศร้อนคล้ายๆเมืองไทยค่ะ แถวเอ่อแถวเจมส์เลาอยากไปอยู่แถวฟลอริดา แถวแบบอากาศที่คล้ายๆเมืองไทยค่ะ อากาศร้อนแล้วก็มีแค่หน้าฝนอิหยังประมาณจั่งซี้แต่ว่าอยู่เนี่ยมันมีหิมะแบบมันหนาว แล้วเวลาเราปลูกผักจั่งซี้มันจะอยู่บ่ได้ตลอดทั้งปีค่ะ เพราะว่าเวลาหน้าหนาวมาจั่งซี้เราเหมือนเราปลูกต้นกล้วยต้นบักม่วงต้นบักหุ่งไว้มันก็สิบ่เกิด เพราะว่าดินอุณหภูมิอะค่ะ มันเปลี่ยน เพราะมันจะเป็น season ของเขา แต่ว่าเราถ้าเราไปอยู่เขตโซนนั้นน่ะ มันจะอากาศคล้ายๆเมืองไทยเลย มันสิสามารถปลูกผลไม้เมืองร้อนได้เหมือนบ้านเราค่ะ หนูก็เลยแบบอยากไปอยู่ทางนั้น แต่ว่าตอนเนี้ยเจมส์กำลังมองหางานอยู่ แต่แบบอาจจะยากนิดหน่อยเพราะว่าด้วยด้วยสภาวะที่สถานการณ์ที่เขากำลังเกิดขึ้นเนาะก็คล้ายๆแบบว่าแบบโควิด คนก็สูญเสียงานหลาย แล้วก็แบบผู้ใดมีงานหยังก็ต้องกอดไว้ให้แน่นแน่นแม่นบ่ล่ะ ถึงถึงจะเป็นงานรัฐบาลก็อาจจะบ่แน่ เพราะว่าเขาแบบเออโน่นนี่นั่นเนาะ ทุกอย่างมันก็บ่มีความแน่นอน สิ่งที่แน่นอนคือสิ่งไม่แน่นอนค่ะ โอเคค่ะ มื้อนี้สาวอุดรก็นี่แหละ เอ่อ มีโอกาสค่ะ พามาชมสวนค่ะ พามาชมแบบมีพามาชมหลังบ้านค่ะ แล้วก็เอ่อสิลาไปละ มื้อนี้คือสิบ่ได้เฮ็ดคลิปกินแนวกิน แต่ว่าเดี๋ยวสิไปเฮ็ดสเต็กให้อ้ายเจมส์กินค่ะ โอเคนะคะเอ่อถ้าผู้ใดมีข้อความหรือว่าสนใจอิหยังอยากสิทักทายกันโดยส่วนตัวค่ะ มันจะมีเอ่อหม้องหน้าหน้าหน้าเพจของ YouTube อะค่ะ มันจะมีที่ติดต่อคือ ไลน์ นะคะ Facebook โน่นนี่นั่นค่ะ หนูก็สามารถส่งข้อความมาคุยกันได้ส่วนตัวค่ะ บางครั้ง YouTube หนูก็บ่ได้บ่สามารถตอบได้ทุกข้อความค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ลาไปแล้ว เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย